นี้6เหรียญทองแล้วนะครับเทควันโดหญิงสลิตาผ่องศรี1เหรียญทองนะครับตะกร้อทีมชุดชายหญิงอีก2เหรียญทอง แล้วก็เรือใบสดๆร้อนๆครับอีก3เหรียญทองในขณะนี้นะครับ
来自泰国。
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับก็จะต้องลุ้นนะครับ เรามีลุ้นอีกถึง2เหรียญทองในวันนี้ครับจากเป็นเอกกาลเกตแล้วก็ชัชวาลขาวละออนะครับ ชัชวาลนั้นมาในมุมแดงขณะที่นักกีฬาจากเกาหลีใต้นะครับคิมเซียงโฮ มาในมุมแดง มาในมุมน้ำเงินนะครับขออภัยครับ ชัชวาลขาวละออปัจจุบันนั้นอายุ 22 ปีสูง 169 เซนติเมตร ขณะที่ คิมเซียงโฮจากเกาหลีใต้ครับปัจจุบันนั้นอายุ 19 ปีนะครับ สูง 176 เซนติเมตรครับ ก็ยังได้ลุ้นนะครับสำหรับเทควันโดนะครับในวันนี้จะมีชิงอีก2เหรียญทองนะครับต้องเป็นกำลังใจให้กับ นักเทควันโดจอมเตะของไทยทั้งสองคนครับ
第一回合比赛开始。
ขณะนี้ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเทควันโดก็เกิดขึ้นแล้วครับเป็นการคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับ ทัพนักกีฬาไทยแล้วก็ในเอเชียนเกมด้วยเราไม่เคยได้มาก่อนนะครับ ขณะนี้ยอดเหรียญรวมสำหรับ ทัพนักกีฬาไทยตั้งแต่เริ่มทำการแข่งขันเอเชียนเกมมานะครับได้มาทั้งหมด104เหรียญทองนะครับ โดยเหรียญที่100นั้นได้มาจากทีมเซปักตะกร้อ ทีมหญิงนะครับ101ก็ตะกร้อทีมชาย102 103 104มาจากเรือใบนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดทาง NBT นะครับคู่ชิงชนะเลิศ ทีมเชียงโฮจากเกาหลีใต้นะครับเจอกับชัชวาลขาวละออ จอมเตะจากประเทศไทย ทีมเชียงโฮจากเกาหลีใต้อายุ19นะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้ เป็นลูกที่กรรมการนั้นห้ามขาดไปแล้วนะครับ สลับการรอจังหวะเข้านะครับชัชวาล ลูกนี้กะเล่น chop kick เลยนะครับ กับปาดไปที่หน้า ลักษณะเหมือนจระเข้ฟาดหางนั่นก็คือ swing kick นะครับ back kick ก็คือกลับหลังเตะ การเตะลำตัวจะได้1แต้มนะครับถ้าเตะใส่หน้าหรือศีรษะนั้นจะได้3แต้ม 0-0 ครับยกที่1แค่2นาทีครับเร็วจริงๆชกกัน3ยกนะครับเชยองซุก
第一回合比赛结束，场上
At the end of round one, the score is 0-5.
โค้ช ชาวเกาหลีใต้ครับ
แชมป์ถ้วยนี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ทุกรอบทุกแมตช์หินหินทั้งนั้น ยิ่งนัดตัดสินแชมป์ไม่มีใครยอมใครแน่นอน
โตโยต้าลีกคัพนัดชิงชนะเลิศ 21 พฤศจิกายนนี้ สนามศุภชลาศัย
ไฟแลบแน่นอนครับ
ในกวางโจวเองก็เยอะนะครับ ก็พยายามที่จะเดินทางไปให้กำลังใจทัพนักกีฬาไทยในแต่ละสนาม ยกที่2ครับยังแต้ม 0-0 อยู่นะครับ
第二回合比赛开始。
Round two.
ถ้าเตะต้องเตะเบิ้ลนะครับถ้าเสียจังหวะนั้นเท้านี่แม่ต้องเอาค้างไว้ก่อน โดนแบบนี้สเปรย์ฉีดยังไงไม่ทราบ จุกนะครับ ค่อนข้างจะเกร็งพอสมควรนะครับ กรรมการเตือนแล้วนะครับ กรรมการเร่งเกมเลยนะครับให้เกมสนุก กรรมการสั่งเบรกนั้นต้องถอยออกมานะครับจะมีลูกตามน้ำหรือว่าลูกจากไม่ได้นะครับ โดนเตือนได้ ดีไม่ดีโดนตัดแต้มด้วย การที่จะได้แต้มนั้นอาวุธที่ออกไปจะต้องอยู่ที่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ เฮดการ์ดได้ใบหน้าได้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเกราะอ่อนด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านหลังนั้นไม่ได้นะครับ ติดเบรกไว้เลยนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้ สัญชาตญาณแล้วครับลูกที่คู่ต่อสู้ถลำเข้ามา ลูกเมื่อสักครู่นั้นถือว่าเรารอจังหวะอยู่แล้วนะครับเข้ามารัศมีฝ่าเท้าพอดีนะครับ ยกขึ้นไปแปะไว้เลยครับแต้มยังไม่ได้ เคียงโก้ สองยกแล้วนะครับแต้มยังไม่ได้
第二回合比赛结束，场上比分0比
ทุกรอบของนักกีฬาแต่ละคู่ที่เข้าทำการแข่งขันนั้นเครียดแล้วนะครับโดยเฉพาะรอบชิงชนะเลิศนี่เครียดกว่าครับ
บัค1113 ช่วยค้นหาหมายเลข
ก่อนนั้นเราติดลบอยู่ครึ่งคะแนนด้วยนะครับถ้าถูกกรรมการเตือนอีกครั้งหนึ่งนี่ จะไปเพิ่ม1แต้มให้กับทางเกาหลีใต้เลยนะครับ คิมเซียงโฮนะครับ ต้องระวังนะครับ และยกสุดท้ายแต้มหนึ่งก็มีความหมายนะครับ เอาละครับเราได้1แต้มมาก่อนนะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับสมาธินี่ต้องดีจริงๆ จะเพิ่มยอดเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยได้หรือเปล่า มา3เลยนะครับ แต้ม2แต้ม3นี่มาเร็วนะครับ นี่แหละครับเราเสียไป1แต้มนะครับเพราะว่าในยกที่2นั้นเราค้างครึ่งแต้มอยู่นะครับ อันตรายนะครับ2แต้มยังไว้ใจไม่ได้ยังวางใจไม่ได้นะครับ1นาที20วิครับ นักกีฬาเองก็บีบหัวใจนะครับขณะที่กองเชียร์เองนั้นก็ตื่นเต้นแล้วก็ต้องช่วยลุ้นด้วยนะครับ แม้วันนี้เป็นวันดีของทัพนักกีฬาไทยด้วยนะครับเหรียญได้มาเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาอีกนิดนึง หนีอย่างเดียวไม่ได้ครับหนีแล้วต้องทำด้วยนะครับ ต้องระวังนะครับเรื่องการถูกตัดแต้ม ชัชวาลขาวละออ อาการบาดเจ็บก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่รอบแรกๆแล้วนะครับก็เจ็บต่อเนื่องมาเรื่อยสเปย์ครับ48วินาทีครับประคองได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าประคองได้นี่เราจะมีทั้งหมด7เหรียญทองเลยนะครับ3-2แล้วนะครับเราถูกตัดมาอีกหนึ่งนะครับ นี่แหละครับแต้มที่เราโดนนี่โดนจากถูกตัดทั้งนั้นเลยนะครับ เข้าใบหน้าอีกแล้ว โดนตัดแต้มนะครับ คิมเซียงโฮ ขณะเข้าทำนั้นมือไม้ไปด้วยเหมือนลักษณะจะเข้ากึ่งกอดหรือเปล่า เต็มใบหน้าเลยนะครับ นี่มือเข้ามาก่อนเลยนะครับ เป็น injury time นะครับ เชยงซุกก็เครียดนะครับ เวลานั้นเหลือน้อยเต็มทีแล้ว โอ้30 วิ เราได้บวกมาจากคะแนนเตือนนะครับ ก็ผม โดนเขาปาดไปเห็นเลยนะครับ เอาละครับ โอ้โห ประท้วงนะครับเชยงซุกมั่นใจว่าไม่โดนนะครับลูกนี้โดนหรือเปล่า แม่น่าเสียดายเลยครับจังหวะชั่วพริบตาจริงๆ แม่ถ้าชัชวาลเสียแต้มนี้ไปนี่เสียหายเลยนะครับ เหรียญทองนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วจะคว้าถึงหรือเปล่า สายตานี่ไม่ดีครับสายตา ไปเหลือบมองอะไรมองที่สกอร์หรือเปล่าครับ จังหวะที่ไปมองนะครับคิดว่าตัวเองนั้นเสียแต้มนั้นไปก็เลยชำเลืองไปดูที่สกอร์นะครับ พะวงมากไปนะครับ โอ้ถ้าแต้มนี้มานี่ อย่าว่าแต่เสียหายอย่างเดียวนะครับจากเหรียญทองมาเป็นเหรียญเงินนี่เงินหายไป500,000ด้วยนะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ต่างคนต่างลุ้นครับนี่ลุ้นให้ได้นะครับเกาหลีเราลุ้นว่าต้องไม่เสียนะครับดูกันทีละเฟรมต่อเฟรมเลย การประท้วงจะเป็นผลสำเร็จหรือเปล่า จบไหมครับ ประท้วงกลับนะครับ ประท้วงนั้นก็ถือว่าต้องเบรกด้วยนะครับสถานการณ์ในคราวนี้เรากลับมาดีกว่าได้อีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โหบีบจริงๆ แม่แต้มที่4ที่เราเสียไปนั้น เป็นจังหวะที่ชัชวาลนั้นเหลือบไปดูสกอร์นะครับเพราะตัวเองโดนเข้าทำ นี่ครับเอาคืนนะครับเราได้3นะครับมาจากแต้มนี้ชัชวาลนั้นมั่นใจเลยนะครับ เรามั่นใจว่าได้นะครับขณะที่ทางโค้ชของคิมเซียงโฮบอกว่าเราแต้มนี้เราไม่น่าจะได้นะครับ ต่างคนต่างลุ้นครับ รักษาผลประโยชน์ของนักกีฬาได้เป็นอย่างดีของนักกีฬาทั้งคู่เลยนะครับไม่เฉพาะเชยองซุก ต้องถอยกลับมาแล้วครับดูวิดีโอเทปวิดีโอ replay ดูกันทีละแต้ม ต้องดูด้วยนะครับว่ากระดานสกอร์นั้นเราใครมีค้างแต้มอยู่หรือเปล่า ยิ่งแต้มเบียดถูกตัดนี่เลิกเลยนะครับ ไม่เป็นผลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะหมดแล้วนะครับ3แต้ม นั่งนะครับเชยองซุกนั้นตื่นเต้นกว่านักกีฬาแล้วตอนนี้ เอาละครับ3แต้ม เหรียญทองอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะครับในขณะนี้ต้องระวังเขาเล่นของสูงนะครับ โดนตัดนะครับ หมดเวลาครับ เอาจนได้นะครับโอ้โหเล่นอวาดเสียวเลยนะครับผลการประท้วง เราทำได้นะครับ คิมเซียงโฮนั้นออกอาการเสียดายเลยครับ แหมเราเอาชนะเมกา